สิเป็นว่าย่ำว่ะ
โอ้
แต่ว่าบ่ว่าบ่ว่านั่นเด้แต่ว่าบทสุดท้ายว่าตัวเก่าอยู่
โอ้
มันว่าสิแม่
สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับเนาะตามโค้งสุดท้ายของแม่หยัดฝนกำลังมาครับ เอฟ ซี ครับผม อ่าจักสีได้บ่ได้นะครับเนาะ ฟ้าวเอาเลยครับ เอฟ ซี ผมฟ้าวแล่นเลย ฝนใหญ่ใช่ไหมบัดนี้ บ่นะ เสียงฝนนี่นี่ เออโอ้ย บ่เกินชั่วโมงหนึ่ง เฮ็ดจังได เอ้าฟ้าวแล่นครับ เอฟ ซี ครับผม อ่าแม่หยัดนะครับเนาะ ปกเปกปกเปกมาแล้ว สิไปรีอยู่ไสละบาทนี่ เอฟซีเอ้ย ฝนใหญ่มาก มากับเสียงฝนครับ เอฟ ซี ผม อ่าขั้นเป็น ตอนไปลงอัน อัน ดิน ยุบลงนะครับเนาะ คือสีคักครับ เอฟ ซี ครับผมเนาะไปได้บ่ล่ะนี่ โอ้ย เป็นยังไงเนาะ ฝนฝ่ามาแห้ง หนาไม่หนาฝนครับพี่ครับ โอ้ เพิ่ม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 มาแล้ว เป็นจังไหนเป็นจังไหนบาดนี่ เออฝนใหญ่มาแล้วบาดนี่
ไม่ได้เสียมาแล้วติ
มาแล้วดิ
ไปแล้ว
ไปแล้ว มาแล้วมาแล้ว
เขาว่า
เออ
ถ้าว่าหิวเขาบอกว่าไปกินวันนี้
เออ เออแม่นแล้วถาตั้งโดนเนาะ
บอกกินนั่นกับอันนั้นก็บ่กินบอกกินกับบอกม่วงก็บ่กิน
เด้
เดี๋ยวผู้การไฟไปหาตาก็
อืม อืม
หน่อยนึงแล้วปะ
ยัง
การไฟหลักใช้เสียงเจ้าเยอะ
เอามาแบบไม่นั่นโอ้นั่นเลย
ผม สวัสดีครับคุณแม่ครับผม
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับผมตามแนวทางโค้งสุดท้าย
เออ
เป็นจังไดนกเข้าห้อง
ห้องอีกอยู่แม่วันที่สิบเจ็ดมันมาห้องอีกไหม
เฮ้อ
ห้องสามเทียหนึ่ง
โอ้มาย่ำทีวันที่เจ็ดอ่ะ
ที่เป็นว่าย่ำว่ะ
โอ้
แต่ว่าบ่ว่าบ่ว่านั่นแต่ว่าบทสุดท้ายว่าตัวเก่าอยู่
โอ้
มันวางสิแม่อ่อนบัดนี้ แปดสี่ เก้าสี่ สี่แปดเจ็ดพะนะ
อ่ะ
มันคือมาย่ำตัวนี้สันเด
โอ้แปดสี่เก้าสี่สี่แปดเจ็ด
เออ
ตัวสุดท้ายมันสี่แปดเจ็ดบ่
เออ
โอ้
งวดนั้นมันว่าสี่เก้าสี่
เออ
สี่แปดเจ็ดงวดนั้นมันวางสี่
เออโอ้มันมาย่ำสี่แปดเจ็ดให้
บาดนี้มามามาเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดละนอนอยู่นี่เอามาย้ำให้จีสนอกว่า
เออเออ
แปดสี่เก้าสี่
เออ
สี่แปดเจ็ดพะนะงวดนี้ไหม
โอ
อืม้ นกก็ได้พี่น้อง
เออแต่เย็บมันหูมัน
เอามาย้ำก็เป็นโอ้แสดงว่าเพิ่นมาย้ำ
อ่า
เออมาย่ำเลขให้คักๆแน่
เออถืออีกแล้วงวดนี้เจ้
แต่ว่าแต่ว่าฝันดีอยู่ดิ
เออ
เจ้แม่
ฝันว่าได้ลูกน้อย
เออ
เออ
ลูกน้อยเจ้าของเองได้ปะดิ
อ่ะ
บ่บ่มีผู้ใดมาให้
อ่ะ
ได้อุ้มลูกน้อยโอ้ดีใจได้ลูกน้อยพะนะ
เออ เป็นลูกเจ้าของเองเลย
ได้ลูกน้อยได้ใส่ชุดขาวเอาลูกที่เอาลูกกินนมพะนะ
อ่ะ
ว้ายผู้ใดตัวนั่นเลขตัวนั่นมันมันถือเราตัวนั้นเท่าว่าซั่น
เออ
ตัวสิซื้อตัวใดแนวซั่น
เออ อ่ะ
เฮาก็สิซื้อตัว ตัวเฮาฝันนั่นแล้วตัวศูนย์เก้าสามกับอันสี่แปดเจ็ดนี่กับอัน
เออ
เออ
กับเลขกลางกับห้าห้าแปดเท่านั้นแล้วซั่นดอกว่า
เออ
โอ้มีรางพร้อม
เอาอันไปถามเบิ่งแล้วเด้มันเขาได้ห้าสิบแปดปีนี่
โอ
นี่
้
เออฝันผู้ฝันเกี่ยวว่าเขามาหานะ
ผู้ฝันเห็นอ่ะ
โอ้ครับ
เกิดพศศูนย์เก้า
อืม
เขาได้ห้าสิบแปดปีแล้วซั่น
โอ้
โอ้ยเลขเลขละเลขล่างซื้อห้าแปด
อ่ะ
โอ้ เลขล่างสิ
เลขบนเลขบนจะเอาตัวนี้ละ คิดว่าสินักตัวพี่ว่าเดี๋ยวพอไหว
นักตัวไหนแม่
ตัวสี่แปดเจ็ดนี่ละ
ตัวนกข้องนี่เจ้
มามาย้ำให้เนาะ
เอ้ามันก็ตัวเก่าได้สี่เก่าไหมแม่
อืม
มันก็ห้องตัวเก่านี่ล่ะ
กะ กะบอมันมันว่าแปดสี่บัดนี้
อ่า
เออ
มันว่าแปดสี่เก้าสี่
เออมันก็อยู่นี่เด้
อ่า
ก็ก็อยู่นี่ล่ะแต่ว่าบัดบัดบัดสุดท้ายเพราะว่าสี่แปดเจ็ดถูกป่ะ
นี่สี่แปดเจ็ดก็อยู่นี่เพราะอะไรมันก็นั่นตัวเนาะ
เออ
โอ้แต่ว่าเลขล่างสิเอาห้าแปด
เออ
เก้าสองนี่เปล่าหรอวะ
เอาเก้าสอง เก้าสองกันเลขนั่นมันก็เป็นเลขฝันนี่เลขเก่งนี่ไหม
เต้โอเลขเก่ง
เลขเก่งเลขเก่งเลขคำนวณ
โอ้เลขเก่งเลขคำนวณไว้คือ
โอ้เอา
เลขอาจจะมาน้ำกัน
อ่าอ่า
เออมันเข่ามันเข่าลังแกกับเข่ามาสองตัวลังแกกับเข่าแยกกันเข่าทั้งล่างทั้งบนเลขคำนวณตอนนั้นว่าเป็นเลขฝัน
อ่า เอา แห่งว่าบ่เปลี่ยนหรอ
เลขฝันตัวนี้บ่
นี่ได้ฟัน
เออ
เออ
เลขฝันตัวนี้ฝันเห็นพระนะ
เออ เออ
ฝันเห็นพระมาดึกมาเยอะนั่นไหมไม่ยังไม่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 ยืนเป็นวงกลม
อืม
มัน
เออ
ทุกมามกับมายืนเป็นวงกลมก็กัน
เออ
มันซุ่มมันสามซุ่มพุ่นแหม่ ฟาดโทษสิบ่ถือนั่นอยู่ติ
เออ เออ
แต่ว่าโทษไปซื้อแล้วโอ้ยสิเป็นซื้อยาก
นี่
ซื้อ
ฮะ
เลขพวกนี้
ยากเจ้
ตัวไหนซื้อยากไหม
เขาชอบมันไปว่าให้ลูกสาวซื้อให้เขาว่า ล่อเบิ่งเลขอันก่อนบอกว่า
โอ้
โอ
ย้ จะได้กินเงินนักเที่ยวกับเจ้
เออ
ข้อยก็เลยใจออก
เออ
<laughs> อ่า
โอ้
บ่อ่านนกนี่ดอกมาย่ำนี่ดอก
เออ
เป็นตะเงิดอยู่เด้
มันมาย่ำไม่คักปานนี้เนาะ
เออ
สี่แปดเจ็ดนี่วะดิ
เออ มาย่ำตัวนี้
เก้าสี่แปดสี่สี่แปดเจ็ด
แปดแปดสี่ก่อนแปดสี่เก้าสี่
เออ
สี่แปดเจ็ดพะนะ
อ
เอา เห็นว่ามันอยู่ในหนีเลย
ืม
เออ
บ่
คอยก็เลยว่าเอามันมาเพิ่นมาย้ำให้เราตัวว่าซั่นื
อ ม
เบิ่ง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 คลิปของผู้ใดเนาะก็ขึ้นสองสอง
เออ
ยี่สิบ
มันตรงกันบ่
ยี่สิบสองบ่
อืม
ของพ่อใบอันเบิ่งกันก่อนสี่สี่ สี่สี่ สี่สามสิ
อืม
มันไอ้คลิปบ่บ่ได้เบิ่งวันนี้จัก
ครับผมหนาวบ่เป็นหยังแม่เฮาเอาของเฮานี่ละ
อืม
แค่แค่นี้ละ แต่ว่าเอ่อนกนี่มาย้ำครั้งที่สองคือวันที่ยี่สิบเจ็ดมื้อวานนี่บ่ก่อนนี่บ่
เออ
โอ้หลังวันพระ
ก็ก็นอนอยู่นี่ล่ะหลังวันพระเรา
เออ นอนอยู่หม้องเก่าเนี่ย
เออนอนอยู่เอาบัดได้แค่มาย่ำให้อยู่ซอยว่าซั่น
เออ มันละมาแปดสี่เลยบัดนี้
แปดสี่บัดนี้แปดสี่เก้าสี่พะนะ
เออ เออ
สี่แปดเจ็ด
โอ้เอา
ว่าว่าว่าสามเทีย
ครับผมแปดสี่เก้าสี่สี่แปดเจ็ดเอาแม่ยกไข่เนี่ย
ไปก็ไปเลย อ่า
อืม
มันก็มันก็อยู่ในนี่แล้วตัวนี้เนาะ
อย่างว่า เออมันอยู่ในหนีเบิดแล้วเนาะอืมเออมันอยู่ในหนีเบิดแล้วมีแต่เพิ่มเติมเพื่อหาแปดเนาะแม่เนาะ
นี่ ห้าแปดล่าง
เออหาแปดล่างเนี่ย เอฟ ซี ครับผม เออ
อืมงวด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 มากงวดว่าหันบ่หันหูจักปีเกิดเก่าเด้
เออ
บ่ได้บ่
ผมไปถามอายุเพิ่นหาสิบแปดปี
เออ
สืบมาแล้วเรียบร้อยแล้ว
โอ้เอาครับ เอฟ ซี ครับผมอืมอย่างว่า
สืบมาแล้วเรียบร้อย
แม่ยัดเพิ่นไปตามสืบมาแล้วเรียบร้อยแล้วครับเนาะส่วน นกร้องบอกตัวไหนก็แม่มันห้องบอกว่าคักๆเนี่ย
อันเมื่อที่แรกมันก็ห้อง สี่เก้าสี่ สี่แปดเจ็ด
เออ
บัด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 เมื่อมาย้ำแบบว่า แปดสี่เก้าสี่สี่แปดเจ็ดว่ะ
โอ้ยังย้ำตัวเก่าคือสี่แปดเจ็ด
นั่นแหละ
อืม เอฟ ซี ครับผมอันนี้แม่ยัดย้ำฟันธงโค้งสุดท้ายนกร้องบอกรางวัลที่หนึ่งสี่เก้าสี่สี่แปดเจ็ดครับพี่ผมเลขล่างให้มาห้าแปดครับพี่ผม
อ่า
เอาเฝ้าหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับเด้อหาบ่ท่านบ่ไรเด้อครับพี่ครับผมฝนกะไลครับพี่ผมที่ฟ้าไปเอาขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
โอ้ย ซื้อ ซื้อยาก จ้าสวัสดีจ้า